Pretty much the end of that. Didn't work out for the run that he made. Ah, quality deserted them when they
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกเลยนะครับ kaling วันนี้เรามารีวิวกองหลังอาร์เซนอลนั่นก็คือ Saliba ร่างนี้ผมเปิดแค่ร้อยทองแล้วก็ได้ไปนะครับสำหรับ Saliba ร่างนี้ทุกคนอาจจะงงว่าพี่เอามาจากไหนนะครับมันเป็นอยู่ในแพ็คที่มันมีนักเตะอ่าถ้าจะไม่ผิดเป็น กองหลังของแมนยูหรือว่าแพ็คลิเวอร์พูลถ้าจะไม่ผิดนะเดี๋ยวเข้าไปดูให้นะครับไม่รู้ว่าออกไปแล้วหรือเปล่านะ เป็นแพ็คนี้นะครับผม อ่าแพ็คนี้นะ Saliba นะ นี่ครับร้อยทองทีเดียวลั่นๆไปนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าผมอัพประมาณไหน Saliba ถือว่าใครเปิดได้ Saliba ร่างนี้ถ้าเสียทองไม่เยอะถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมผมบอกเลยว่าค่าพลังเกมรับโคตรเถื่อนจริงๆนะครับผม อันนี้ผมลดค่าพลังเกมรับเลยนะครับผมอ่ะดูดูก่อนนะครับค่าพลังอ่า Saliba ร่างนี้นะครับตันร้อยสองนะครับ อ่าสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรอายุยี่สิบสามนะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ น้ำหนัก แปดสิบห้า นะครับ เล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศส เล่นให้สโมสรอาร์เซนอลมาสไตล์บิวอัพสามารถเล่นตำแหน่ง ซี บี ได้นะครับ overall ก่อน boost เก้าสิบแปด boost แล้ว เก้าสิบสอง นะข้ามมาข้าข้ามมาที่พลัง heading ก่อนเลยนะครับ พลัง heading เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมอาจจะโหม่งน้อยไปหน่อยนะสำหรับผมนะ มีค่าพลังเกมรับที่สุดแจ่มเลยผมบอกเลยว่าค่าพลังเกมรับนะครับ เก้าสิบสี่ นะครับแย่งบอล เก้าสิบหก นะครับ ความดุดัน เก้าสิบสอง นะครับ การช่วยเกมรับ เก้าสิบสี่ อันนี้ลดลดมานะครับ เพื่อไปเพิ่ม speed ให้ Saliba นะ Saliba เรื่องนี้ผมเพิ่ม speed เป็น เก้าสิบ นะครับ speed ต้น แปดสิบ นะ ความแข็งแกร่ง เก้าสิบสอง นะครับ stamina แปดสิบหก นะครับ ใช้ สอง เท้า medium นะสำหรับตัวนี้ มี heading นะครับ มี skill วางบอล man marking นะครับ skill blocking skill เกมรับต่างๆ ถือว่าครบครับ ถ้าแนะนำ skill ที่ยัดเข้าไปนะครับ น่าจะเป็นพวก one touch pass นะครับ อันนี้ผมผมสุ่มได้นะ skill นี้นะครับ one touch pass อะไรพวกนี้นะครับผมที่ยัดเข้าไปนะสำหรับ Saliba หรือว่า skill อื่นๆที่ใครอ่า skill จ่ายอื่นๆ ที่ใครสนใจอยากยัดเข้าไปสามารถยัดเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่า Saliba ร่างนี้ผมอัพยังไงนะ อันนี้ผมอัพประมาณนี้เลยนะ ใครอยากอัพตามอัพได้นะครับ สี่เจ็ดแปด นะครับ สิบสอง สอง นะครับผมก็จะได้ค่าพลังตามที่ผมอ่านไปเมื่อเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปช่อง <laughs> เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์ม Saliba กันดีกว่าครับว่า Saliba ร่างนี้ มันจะโหดมันจะเฟี้ยวมันจะเลี้ยวจะเท่ขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิว Saliba ร่างนี้ครับร่างตันร้อยสองนะมาในการไฮไลท์นะครับ มาจังหวะนี้ก็ ดักบอลได้นะ ส่วนตัวผมคิดว่าค่าพลังเกมรับคือแจ่มมากนะนะเวลาเวลาเล่นเกมรับของ Saliba นี่คือดีมากนะครับ แต่เสียอย่างเดียวคืออ่าลูกกลางอากาศอาจจะมีค่าพลังน้อยไปหน่อยนะ บางจังหวะมันอาจจะทำให้เวอร์ๆนะครับ เนื่องจากค่าพลังไม่เยอะนะ แต่ยังแต่ในข้อดีข้อเสียยังมีข้อดีนะครับคือ Saliba เขาเป็นกองหลังที่ค่อนข้างตัวสูงนะครับ สูงตั้งร้อยเก้าสิบขึ้นนะครับผม ก็เลยทำให้ลูกกลางอากาศบางจังหวะเขายังได้เปรียบอยู่นะเพราะว่าส่วนสูงที่ได้มาจากตัวเกมนะครับผม แล้วก็เกมรับนี่คือเป็นจุดเด่นอยู่แล้วนะครับเป็นการเข้าสกัดไม่ว่าจะเป็นการเข้าสกัดหรือการดักบอลนะครับ Saliba ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับร่างนี้ส่วนตัวผมโคตรโชคดีเลยนะครับที่เปิดได้ในแค่หนึ่งร้อยทองนะที่เปิดได้ก็เลยเอามารีวิวให้คนดูดูนะครับว่าถ้าขาดกองหลังดีๆผมว่า Saliba ร่างนี้ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับใครเปิดแพ็คล่าล่า epic ไปนะครับแล้วก็ได้ Saliba ร่างนี้มาผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวจริงหรือว่าตัวหลักได้ยาวๆเลยนะสำหรับใครที่เพิ่งเติมไปนะครับผม หรือว่าใครกำลังตามล่ากองหลังดีๆอยู่นะอาจจะยอมเสียทองเยอะหน่อยนะอาจจะหมดไปแบบประมาณ หมื่นทองอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ epic มาแล้วก็ได้แบบ Saliba กองหลังแถมมาด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าก็ถือว่าคุ้มอยู่นะสำหรับใครที่ได้ Saliba หรือว่าใครเปิดฟรี แบบไม่ใช่เปิดฟรีหรอกเปิดเสียทองได้มาแบบร้อยทองเหมือนผมแล้วออกตัวเดียวเนี่ยคือดีคือจะดวงดีจัดๆแล้วก็ถือว่าคุ้มมากนะครับอาจจะมีจังหวะเวอร์ๆเป็นบางจังหวะนะส่วนตัวผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมควบคุมมั่วด้วยแหละเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมบอกเลยว่ากลางรับผม บางจังหวะมันก็เวอร์ๆนะแล้วก็มีแบ็คที่ไม่ค่อยดีสมประกอบเท่าไหร่นะ แต่ว่าทดแทนมาด้วย Saliba ที่แบบว่าถือว่าตอบโจทย์นะกลางรับที่เห็นโรดี้นี่คือเป็นของตัวเกมที่ให้มานะอันนี้เป็นเล่นอีเวนต์นะครับทุกคน Saliba เป็นเล่นแบบมาเป็นเอาตัวของที่เรามีอ่ะถ้าใครเคยเล่นอีเวนต์มันจะแบบว่าตัวเกมมันจะให้ยืมนักเตะมาให้เล่นอะไรเงี้ยนักเตะเวลานักเตะเช่าอะไรเงี้ย ความเร็วก็ที่เราอัพมานะตามที่เราอัพมาก็ถือว่าทดแทนได้ได้มากเลยนะครับผมเนื่องจาก Saliba ร่างท่าอัพ auto ความเร็วมันจะอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดวิ่งตามกองหน้าขนาดนั้นนะแต่พอเรามาอัพแบบนี้ทำให้ Saliba มีความเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะวิ่งไปตามทันกองหน้าสมัยนี้ที่ส่วนใหญ่คนนิยมใช้กองหน้าที่แบบมีความเร็วนะ Saliba ก็ถือว่าเป็นกองหลังตัวหนึ่งครับที่มีความเร็วแล้วก็การเข้าสกัดบอลได้ดีนะใครที่อยากลอง อ่า ใช้ก็ลองใช้ดูนะสมมติถ้าใครเปิดได้นะผมว่ามันเป็นร่างหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าเทียบกับ epic ก็สูสีอะผมบอกเลยว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยนะสำหรับ Saliba ร่างนี้นะ แต่เนี่ยครับลูกกลางอากาศมันก็พอเก็บได้นะไม่ได้เป็นตัวแบบโดดเด่นอะไรด้านนี้มากกว่านะแต่ว่าลูกภาคพื้นนี่คือผมบอกเลยว่า Saliba นี่คือสุดแจ่มนะเห็นปะลูกกลางอากาศบางจังหวะมันยังมีเหวอมันไม่โดดก็มีนะครับแต่ลูกภาคพื้นพี่แกเก็บหมดจริงๆนะครับสำหรับ Saliba ร่างนี้นะครับแฟนเด็กปืนเด็กอานอนคงจะ อ่าดีใจนะครับถ้าเปิดได้นะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปตัดเกรด Saliba ร่างนี้กันนะครับว่าผมจะตัดเกรดเป็นยังไงนะครับว่าควร ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเดี๋ยวสรุปตอนท้ายเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Saliba ร่างนี้สุดจัดครับผมบอกเลยว่าสุดจัดสุดจัดจริงๆครับเป็นตัวแบกเกมรับตัวหนึ่งเลยนะค่าพลังน่าจะ ตัวนี้น่าจะเป็นเล่นไปยาวๆสำหรับ ไอ ดี นี้ของผมเลยนะเป็น ไอ ดี สายฟรีนะผมบอกเลยน่าจะเป็นแบบเล่นได้ยาวๆนะเป็นกองหลังตัวแบกของเกมรับได้เลยนะเพราะว่า ค่าพลังแกดีมากจริงๆนะถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ต้องเพิ่มความเร็วนะคือค่าพลังตันได้มากกว่านี้นะแต่ส่วนตัวผมว่าค่าพลังประมาณนี้ถือว่าโอเคมากๆนะเพชรหรือตมนะครับผมขอตัดเกรดก่อนแล้วกันตัดเกรดผมให้แปดเต็มสิบนะเพชรหรือตมผมให้เพชรนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะสำหรับใครที่เปิดได้นะครับผม ถ้าไม่อ่าผมว่ามันเป็น epic ตัวหนึ่งได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะก็ เพชรหรือตมผมให้เพชรนะอย่างที่บอกไปก็ถ้าใครเปิดได้โชคดีจัดนะครับเป็นกองหลังตัวแบกเกมรับได้ครับข้อเสียอย่างเดียวนะครับก็คือ heading นะลูกกลางอากาศอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะแต่แลกมากับส่วนสูงที่เขามีนะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีลูก heading มากนะก็อาจจะแบบว่าแย่งโดนแย่งโหม่บ้างเป็นบางจังหวะนะแต่ถ้าลูกกลางอากาศที่เปิดมาแบบไม่มีอะไร Saliba ก็สามารถเก็บได้ปกตินะเพราะว่าส่วนสูงที่เขามีมันเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็จำนะครับที่ก็ได้มาพอสมควรนะครับไม่ได้แย่มากนะเจ็ดสิบเก้านะครับสำหรับ Saliba ที่มีส่วนสูงมากขนาดนี้นะหรือใครที่เปิดได้ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่ารู้สึกยังไงนะครับมีน้องคนหนึ่งที่อยากให้ผมรีวิวตอนนี้ผมก็รีวิวไปที่เรียบร้อยนะครับสุดหล่อ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Saliba ร่างอ่า การไฮไลท์นะที่ผมไปเผลอเปิดได้ร้อยทองได้ไงผมยังตกใจเลยนะครับผมตอนที่เปิดได้ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้อะไรแล้วนะคือลองสุ่มเล่นร้อยทองคือ Saliba ออกเฉยเลยนะครับประมาณนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับทุกคนว่าช่วงนี้ผมไลฟ์อยู่ในแอป TikTok นะครับถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆจะรู้นะว่าผมย้ำตลอดนะใครที่อยากเล่นกับผมหนึ่งๆนะครับสามารถไปเล่นด้วยกันได้นะครับในแอป TikTok ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผมเล่นฟรีไม่เสียตังค์หรือว่าไป donate ให้กันเป็นกำลังใจให้กันได้นะหรือใครอยากสมัครสมาชิกช่องเราก็สามารถสมัครได้แล้วนะครับทุกวันนี้นะครับผม แล้วก็ใครอยากให้รีวิวตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแรกห้าดาวสี่ดาวหรือเป็นนักเตะในแพ็คแพ็คไหนเดี๋ยวถ้าหามาได้เดี๋ยวจะไปหามาแล้วก็รีวิวให้ได้นะครับผมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะหรือว่าเป็นพวก การ์ด player หรือวง player of the week นะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพยายามหาตัวมารีวิวให้นะครับน้องๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ